สวัสดีครับ พามาชม เครื่องตัดหญ้ามิตซูบิชิ TB27P ตัวนี้พ่นสีเหลืองแปะแบรนด์เรียวบิมาเรียบร้อยนะฮะเบนซิน 2 จังหวะ 27 cc 2 pot 2 pot ดูอย่างไรนะฮะนี่คาบูจะเป็น 2 ชั้นเห็นไหมก็คือรูอากาศจะเข้า 2 ช่องนั่นเองเดี๋ยวลองใส่ดูใส่น้ำมันดูนะฮะเดิมๆจากญี่ปุ่นนะครับ เครื่อง 27 cc 2 จังหวะน้ำหนักเบาคันเร่ง multifunction นะครับ นี่ปรับระดับเร่งสวิตช์ปิดเปิดอยู่นี่ นะครับน้ำหนักไม่มากครับตัวนี้4 โลกว่าฮะ นะครับ จานเอ็นนี่ไม่ได้แถมนะพี่เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นใบมีดให้ของแถมใบมีดสายสะพายแล้วก็ชุดเครื่องมือนะครับ ห่วงนี้เดี๋ยวไปสไลด์เอาเองนะครับพอถึงบ้านก็ไปสไลด์เอา นะครับ เปิดสวิตช์ ลานเบาด้วยนะพี่นะ ติดแล้วชกลง ฟังเสียงครับ วอดวอดเอาใหม่สตาร์ทใหม่นะครับถ้ามันวอดวอดแบบนี้นะ ชกขึ้นก่อน ติดแล้วชกลง เบิ้ลเบิ้ลคันเร่งมันก่อนให้น้ำมันมันเต็มนิดนึง โอเค ต้องให้น้ำมันมันเต็มนิดนึงเร่งเลยครับสุดไมล์เลยคันนี้ ประมาณนี้ มันก็ไม่ค่อยแว้นซะทีเดียวเนาะ ก็พอตัดหญ้ารอบบ้านได้ตัวนี้ขายอยู่ 3,800 บาทครับรวมส่งครับ ลานเบาดึงเบาๆทีนี้ดึงใหม่สตาร์ทแบบ easy easy เกาะแล้วก็ลากออกเบาๆเบิ้ลคันเร่งหน่อย นะครับเนี่ยตัดพวกหญ้าพวกเนี้ยสบายๆ ประมาณนั้นนะครับ โอเคใครที่ชื่นชอบนะรุ่นใหม่นะฮะมิตซู 27 cc ครับ 3,800 บาทรวมส่งครับพี่สวัสดีครับ